Femto เจ็บไหมจ้องตรงไหนดีทำยังไงจะร่วมมือ เราต้องรู้ว่า Femto LASIK นั้นประกอบด้วย สอง ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเปิดฝากระจกตาด้วย Femtosecond Laser ขั้นตอนที่ สอง ก็คือเจียระไนด้วย Excimer Laser รักษาสายตาสั้นยาวเอียง ขั้นตอนแรกจ้องตรงไหน ลืมตาสองข้างมองไฟเขียวไว้ เราจะเห็นไฟเขียวอยู่ประมาณ สิบเอ็ด วินาที พอวินาทีที่ สิบสอง สิบสาม ไฟเขียวหายไปเราไม่ต้องตกใจจ้องที่เดิมไว้เป็นอันเสร็จกระบวนการ ขั้นตอนที่ สอง การทำ Excimer Laser บนตา เราจะจ้องไฟเขียวหรือแดงที่เราเห็นโชคดีค่ะ ไฟเขียวและแดงนั้นมันอยู่จุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว เราท่องคาถาไว้ว่าลืมตาสองข้างมองไฟเขียวหรือแดงที่เห็น สายตาสั้นมากก็จะใช้เวลาเจียนาน สายตาสั้นน้อยก็จะใช้เวลาเจียสั้น ขอให้อดทนทำให้ผ่านกระบวนการนี้ไปให้ได้นะคะ ถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ รับรองเลยค่ะ ผลการรักษาดีแน่นอน หากคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับการรักษาสายตา เราพบกันที่นี่ค่ะ Channel ดรตุลยา Community กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราพบกันนะคะกับความรู้ดีๆเหล่านี้จากหมอค่ะ